สปาเกตตี้กันนะคะ กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันไปเลยค่ะ จะเป็น กระเทียมหอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศนะคะเดี๋ยวเรา ใส่กระเทียมหอมใหญ่ลงไปนะคะ มะเขือเทศนะคะ ผัดไปสักพักนะคะ ก็ใส่หมูสับลงไปนะคะ หมูสับหรือหมูบดนะคะ ใส่ลงไป ผัดจนหมูเริ่มเป็นสีขาวให้หมูสุกนะคะ หมู สุกแล้วตามด้วยฮอทดอกนะคะ เราจะใส่เป็นฮอทดอกเป็นแฮม หรือว่าเบคอนก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ แล้วปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่เกลือนะคะ พริกไทย ผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยออริกาโน่นะคะ พอดี มันมากับ พิซซ่าเราไปซื้อพิซซ่าแล้วมันแถมมา ใช้ได้เหมือนกันเนาะ <laughs> เพิ่มความหอมด้วยออริกาโน่ เติมน้ำไปนิดนึงนะคะ หอมมากค่ะ ตอนนี้หอมมาก ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ ถ้าข้นไปเราก็เติมน้ำได้นะคะ ดูข้นไปเราก็เติมน้ำไปอีกนิดนึงนะคะ สังเกตว่าเรายังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขอชิมก่อน เติมน้ำไปหน่อยนะคะ มันข้นไปนิดนึง หน้าตาน่าทานมาก เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ลองไปทำดูนะคะ อร่อยจริงๆนะคะ สูตรนี้ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ